สวัสดีครับผม มื้อนี้เฮากะ อยู่ไฮ่เนาะครับ ที่เห็นอยู่กะต้นยูคาครับ นี่ละครับ เตรียมตัดเผาถ่านครับ เตรียมตัดเป็นฟืนครับ นี่ครับ อายุสองปีครับ ก็ปลูกไว้เพื่อสิ เฮ็ดฟืนนะครับ นี่ ก็ พอดีครับซ้ำนี่ กำลังตัดง่าย ขนใหญ่ง่ายครับ บ่ต้องการให้มันใหญ่อยู่แล้วครับเราต้องการซ้ำนี้ ว่าบ่ใหญ่มันก็ใหญ่เติบเลยครับ ปลูกพร้อมกันเด้อครับสองปี รุ่นสองนิ้วสองนิ้วครึ่งครับนี่ครับ รุ่นสองนิ้วถึงสองนิ้วครึ่ง นี่ครับ ผมก็สิตัดเฮ็ดฟืนนะครับ ใส่นี่ก็สิเผาถ่านแหละครับ เผาถ่านด้วยถังของนี่ครับ ชุดที่ตัดไปรอบที่แล้วนี่กำมาดแล้วครับ เตรียมสิเอาเข้าถังมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวรอชมครับ พามาเบิ่งชุดนี้นี่ครับ อายุสองปีนะครับนี่ปลูกที่ครับ ปลูกเม็ด ปลูกเม็ดหนึงเลยครับ ปลูกแถวเดียวนะครับ เม็ดหนึ่ง ปลูกแบบนี้เพื่อว่า สิให้ได้ปริมาณที่หลายแล้วก็ให้มันซื้อนะครับ แขนงกับว่าหลายครับเนี่ย ปลูกเพื่อ เฮ็ดฟืนโดยเฉพาะครับ เฮ็ดฟืนเผาถ่านหรือว่าเขาอยาก เอาไปเฮ็ด เถียงนาน้อย เถียงนาใหญ่ก็ได้นะครับนี่ แต่ว่าผม บ่เฮ็ดหรอกครับ ผมสิเอา ไป เฮ็ดฟืนเฮ็ดถ่านดีกว่าครับ นี่นะครับ ก็ประมาณร้อยกว่าต้นพู้นแหล้วครับ ก็สิได้ฟืนหลายอยู่ครับ นี่บางต้นก็ ใหญ่ครับ บางต้นก็ใหญ่ครับ อืมต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่เลยครับ ต้นนี้ประมาณ ใส่สามนิ้วพู้นแหล้วนะครับ เตรียมตัดครับ เตรียมตัด ได้ถ่านอีกหลายเลยครับ นี่คือการปลูกเพื่อ ทำฟืนนะครับ คิดเพื่ออนาคต เพราะว่า แม่เฒ่าแม่เนาะครับ เพิ่นก็ยังมักใช้ถ่านครับ เพิ่น บ่ค่อยใช้เตาแก๊สครับ เพิ่น บ่ค่อยกล้าเปิดเตาแก๊ส เพิ่นมักใช้ถ่านหรือว่าฟืนนะครับ ถ้าบ่มีไม้จั่งซี้ก็ซื้อเพิ่นคือเก่าครับ ก็ซื้อไม้ยูคานี่แหละครับ เพิ่นก็ขายให้ แล้วแต่สั่งเพิ่น มีคนขายอยู่ครับ ถ่านคือกันครับ ถ่านกระสอบละ ร้อยหกสิบร้อยแปดสิบครับตอนนี้ครับ เรามีของเราก็สิได้ใช้แล้วครับบัดนี้ สิได้ใช้ประโยชน์ แท้ๆแล้วครับ ที่ปลูกไว้สองปีนี้ครับ ปลูกไม้ไว้เฮ็ดฟืนกันครับ บ่ได้ไปตัดไม้ทำลายป่าปลูกเองตัดเองเนาะครับใส่เอง พึ่งพาเจ้าของครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ